เสน่หาวาโย
ถูกต้อง
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องแรกเลยที่เริ่มเปิดทำ
เรื่องจริงเหรอเราเปิดเรื่องแรกเลยเหรอคะ
เปิดกล้องถ่ายทำเป็น
ใช่นี่
ใช่เรื่องแรกเลยฟรีน
พี่ฟรีนไม่ได้ค่ะพี่ฟรีนเมื่อกี้เขาก็พูดอยู่
ฟรีนก็ตะกี้เขาบอกไปแล้วพวกเธอเรื่องแรกไงเออ
ใช่ใช่ใช่
ใครบอก
เราเราเปิดพร้อมกับ
เปิดเปิดพร้อมพี่ดินไม่ใช่เหรอเราก็เป็นเรื่องแรกด้วยกันไม่ใช่เหรอ
บ้าน ใช่ สองของบัง
อ๋อ โอเค
เอ
สอง
อ่ะตามนั้นอ่ะ
อ ตกใจหมดเลย
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องลงเรื่องแรกที่จะแบบเปิดกล้องถ่ายทำอ่ะลูก
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเรา
อืม
รีบดึงนะ
หายจากการ ทำการแสดงไปนานพอสมควร
อืม
ใช่ค่ะเอ้ยหรือเราทำอยู่ทุกวัน
อ
เออื
ม
ใช่ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นรอรอเลยว่าเดี๋ยว เวิร์กช็อปจะมีอะไรเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เออเบคกับลูก
ก็ก็พวกเราได้อ่านเขาเรียกอะไรนะ treatment ไปแล้ว
treatment
พี่เมย์เป็นเออ
ค่ะก็ พอจะเข้าใจว่าตัวละครจะไปในทิศทางไหน
อืมอืม
อืม
แต่ก็อยากเห็นว่าความ depth ของตัวละครเนี้ยมันจะไปถึงตรงไหนได้บ้าง ก็น่าจะได้ไปหาตรงนั้นที่เวิร์กช็อป
กับ character ของทั้งคู่เป็นไงบ้างคะ
อืม character ของเราแย้มหน่อยเป็นอะไรยังไงครับ
อ่าพี่ฟิว
อ่ะ
อ่ะฮะพี่พี่ฟิว
director ร่วมกับ
character
Character
character ที่เราเล่นอ่ะลูก
ได้ยิน
อะไรวะ
ได้ยินว่า director
ไม่ character
อ๋อ
character
ไม่แม่
character
พวกหนูตื่นเช้าไงล่ะเออ
โอเค
ขอโทษครับ
ค่ะโทษค่ะ
ขอโทษครับ
เจ้าหญิงบลูค่ะ
ค่ะเจ้าหญิง
สะอาด
เออ
โบ
เจ้าหญิงบัวก็จะแบบน่าสง่าเป็นเจ้าหญิง
ดูค่ะ เออ
คงมีความขี้เล่นซนๆ คล้ายๆกับเบคแหละ
น้องฟินก็เป็นผู้หมวดลมเป็นแบบเป็น
อืม
feel ตำรวจเป็นบริการดของเจ้าหญิงอีกทีหนึ่งใช่ก็จะมีความแบบ
อ่าบูบู
เขามีเสน่ห์ในตัวเขาเยอะมากแล้วเขาก็ชอบหว่านเสน่ห์อะไรประมาณนั้นแต่ก็สุดท้ายเขาก็จะแบบเหมือนตกหลุมรัก
อืม
กันเองมั้งคะอะไรอย่างนั้นใช่
อ๋อเออ
แล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าบอกกันเพราะว่ามันด้วยฐานันดรอ่ะแบบเขาเป็นเจ้าหญิงเราเป็น
อ่า
ยังเป็น
แค่แบบ
ผู้หมวด
เอ่อผู้หมวดอะไรอย่าง
วันนี้
อ่า
นั้น feel feel นั้นค่ะ
เมื่อกี้เบคบอกว่าแบบ ตัวเจ้าหญิงนี่คือคล้ายๆกับตัวเรา
ครับ
อืมเราเป็นเจ้าหญิง
เออ เมื่อกี้หนูบอกว่าคล้ายกับตัวหนูเลย
คล้ายกับตัวหนูเอ
อ่า
อ
เจ้าหญิงก็จะมีความแบบ คล้ายๆเบคแหละในแบบท่าทางหรือ whatever ในแบบ ทำแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้ว่าลุกอะ <laughs> บางทีถ้านิ่งๆอะไรอย่างงี้เออแต่ว่ามันจะมีความแบบซนๆขี้เล่นขี้เล่นอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วของฟรีนคล้ายไหมลูก
อืม ฟรีน่ะผู้หมวด
มีอะไรคล้ายบ้าง
คล้ายอยู่แล้วเนาะชอบบูชอบบู
คล้ายไหม
เอาไป
มาก
ชอบบูยิงปืน
ใส่บู
อ่ะเชียว
ไม่ทำเลยด้วยซ้ำ <laughs> แม่
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรเราเป็นนักแสดงไงเราก็ต้องแบบทำ
ใช่
อืม
ในสิ่งที่เอ่อ character เขาเป็นแล้วก็ทำให้มัน
อืม
real real ที่สุดอะอะเท่าเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม
อืม
โดยส่วนตัวชอบไหมชอบ้บูไหมฟรีนอะแบบ
ทำได
ไม่เอาชอบชอบชอบครับ
อ๋อชอบเหรอหนู
เออ
ไม่ชอบเลยล่ะค่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะพี่มิวไม่ขึ้น
แต่คนอาจจะอยากชอบดูเราเพราะว่าแบบเท่
ก็ใช
เออ่เท่ๆไงฟิล์ม
ก็ใช่ก็ก็พยายามพยายามทำทำให้พี่ๆทุกคนแบบว่าได้ได้เสพอะไรแบบดีๆ
อืม
อืม
เท่าที่ทำได้ค่ะ
แต่อย่างนี้เราต้องไปฝึกปะ
ไปฝึกหนัก
มีมีค่ะมีค่ะมีคิวแบบว่าไปซ้อมบูซ้อมจับปืนซ้อมอะไรอย่างนั้นใช่ก็มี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 เวิร์กช็อป
เออ
แล้วแล้วเรากลัว ช้ำอะไรบ้างไหมอะต้องแบบ
เออเนี่ย
แรงนะ
ไอ้ฟินคิดว่าเป็นเรื่องปกติในการเวิร์กช็อป
อืมใช
ปกติก็ช้ำ
่
ใช่
เดี๋ยวนะถึงไม่บูฟิล์มก็
บางครั้ง บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้ปืนหรือว่าเราจะไปบูเราก็อาจจะเตะโต๊ะ
ฟิล์มก็ฟกช้ำแล้ว หกล้มก็ฟก
โอ้เราจะ
หรือเตะเตียงอะไรเป็นเรื่องปกติค่ะ
เออ
ก็ช้ำละ
เออใช่
ใช่ก็ช้ำแล้ว
อื
แต่เบกกี้ก็คือสูงสักอีกแล้วเรื่องนี้
ม
อ่าใช่
สูงสักอีก
สงศักดิ์สูงส่ง
ก็จริงก็จริง
เออ
เอาเอาเอา
ก็จริงนะก็จริงนะ
เอาเอาเอา
ก็คือ
ใช่ก็
เริ่มชินความเป็นแบบสูงสัก
ง่ายๆเลยเนาะ ง่ายๆเลยเนาะ
ได้ไหมได้ไหม
เออ
ลองดูลองดูแต่ว่าก็จะมีความเป็น Modern Princess มากขึ้นแล้วก็ เขาจะเก่งในทุกๆทุกๆอย่างยิ่งภาษาเหมือนมันจะมีเขียนใน treatment ว่าเก่งเรื่องภาษา
อืมจิ้นฟินไหม เสิร์ฟอยู่แล้ว
อ่า
แสดงว่า
เออ
ต้องหลายภาษาเลย
คิดว่าค่ะ
เสิร์ฟอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า
คิดว่า
คิดว่าอืม
ลองดูลองดูค่ะอืม
เออ
แต่ก็น่าจะเข้าปากเรานะเรื่องภาษา
เยอะ
ชอบแต่ชอบเรื่องภาษาอยู่แล้วแบบยิ่งได้เรียนภาษาใหม่ๆอ่ะยิ่งยิ่ง love เลยค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องเสิร์ฟแบบความจิ้นความฟินอะไรในเรื่องไหมเจ้าหญิงกับ เออบริการอะไรมันจะมีไหม
อืมให้เป็นตาม
moment แบบ
หนูเท่าที่หนูเห็นในทรีทเมนต์นะ
เออ จ้ะ เท่าที่หนูเห็นจ้ะ
<laughs> treatment ของเราเนี่ย
เยอะไหมจ๊ะ
คือหกล้มคุกคานกันเลยทีเดียวหมายถึงว่าเขาเดี๋ยวเขาจะไปเกาะ
อ๋อ
อืม
ไปนู่นไปนี่เหมือน่พาเจ้าหญิงหนีอ่ะหนู
ใช
อื
ว่า
ม
ไม่รู้ว่าจะได้
เห็น
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ เดี๋ยวก็รอดูรอดูว่าเขาจะโรแมนติกกันตอนไหน
อ่า ใช่
แสดงว่าซีนโรแมนติกต้องไม่ธรรมดา
อืม ต้องไม่ธรรมดาต้องแบบ
เพราะว่าน่าจะไปหลายที่ที่แบบพาหนี
อืม
จากที่ดูใน treatment
ที่บอกไว้หมด
<laughs> ก็จะเป็นการวิ่งหนีจริงแหละแล้วก็แบบมีการ
เรื่องนี้
อืม
ช่วยอะไรเงี้ยก็ก็ไม่รู้ว่าในณตอนนั้นจะดีไซน์ซีนนั้นอะไรเงี้ยออกมาเป็นยังไง
ก็ให้ให้ให้เขาปล่อยตามความรู้สึกแหละตอนนั้นตัวละค่รว่ายังไงค่ะ
ใช
แต่แฟนๆดูชอบถ้าฟรีนจะเท่นะ
อืม เนาะ
เพราะเพราะเวลาเราแต่งใส่ส้นสูงสวยแค่ไหนเขาก็จะบอกว่าฟรีนหล่อมากเออ
เออ เท่อะ เออหล่อมากครับผม
จริงๆก็ได้ได้เลยค่ะเอาเอาที่แฟนๆมีความสุขก็อยากอยากให้สวยให้เท่ให้อะไรก็
อืม
อืม
ทำได้หมดเลยค่ะ
อืมอ่ะ
ชินแล้วใช่ไหมน้องฟรีนที่แฟนๆแซวว่าแบบพี่ฟรีนหล่อมาก
เออหล่อมาก
บางครั้งถ้าสมมติว่าเราใส่ชุดเดรสเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมหล่อ เออ
แบบคือสวยมาเลย ก็จะแอบมองตัวเองนิดนึงว่า
อ่าใส่กระโปรง
เออมันเออก็ได้
เ
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ดูที่ชุดเราด้วยใช่ไหมดู
ออ
ก็ใช่บางทีไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรในตัวหนูเหมือนกัน
ที่ชุดเราใส่
อืม
แต่ก็โอเคอยากให้เป็นอะไรก็ได้เลยค่ะ
อืม อื
อืม
ตามใจ
อ่ะ
ให้ให้ให้ฝากเนาะ
ฝาก
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจละกันเราก็เป็นเรื่องแรกๆเลยในการเปิดกล้องก็หวังว่าจะ
อืม
ไม่
support แล้วก็อยู่ข้างๆกันในทุกๆวัน
ต่อไป
ใช
ค่ะน่าจะเหนื่อยเลยทีเดียว
่ จริง รู้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นที่คาดหวังของทั้งแฟนๆแล้วก็แฟนๆนิยายด้วยก็
ใหญ่ อืม ใช่
อืม
เต็มที่
สี่แล้ว
ใช้คำว่าเต็มที่แล้วกันจะทำเต็มที่ที่สุดที่ทำได้ค่ะ
อืม ครับผม
อ่ะ
อืม
เราเพิ่งไป fan meet ไทเป มา
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อืม
น่ารักเหมือนเดิมเลยแฟนๆ
อบอุ่นค่ะสนุกมาก
สนุกมากจริงๆคือทุกๆทุกๆที่ที่เราไปก็แฟนๆจะต้อนรับอย่างดีแล้วก็อบอุ่นมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการวาดลงวาดรูปอะไรใดๆด้วย
อะไรเอ่ย
วาดรูป drawing class
ใช่มันเป็นเกมใช่ไหมแม่
เออเออ
อ๋อ
<laughs>
แต่ฟีเหมือนกับ เออ
เออใช่สิเป็นเกมอ่ะ
อย่ายิกหลังกันนะลูก อืม
ใช่เราวาดรูปเราวาดรูป
เออใช่ ที่จะปิดตาแล้วก็วาด
อืม
ใช่ใช่
รูปใช่ไหมคะ ฟัฟฟี่น่ารักมากเลยล่ะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ เออ
<laughs>
ใช่
สนุกดีค่ะ
สนุกค่ะ
อืม
บรรยากาศเป็นไงคะแฟนๆให้การต้อนรับ
แฟนๆแบบ
แฟนๆน่ารักมากคือเหมือนเราไม่ได้เห็นแฟนๆมามารอรับหน้าหอนานแล้วที
ใช่
ไท่เปก็เป็น
โอ้เดือนหน้า
วันนั้นคือตกใจเลยแหละตอนที่ลงจากรถแล้วแบบ
ใช่แบบ ว้าวทำไมคนเยอะจัง
อู้ แล้วเราสภาพคือเพิ่งตื่น
สภาพคือพวกพวกหนูเพิ่งตื่นอะแล้วแบบ อ๋อเหมือนรับแดดยามเช้าตรงนั้นพร้อมกับทุกคนใช่ morning ค่ะ
morning morning ค่ะ
อื
น่ารักมากค่ะ
ม ขอ
อ่าน้องปีค่ะขออัปเดตคดีนิดนึงที่เราเคยแบบโดนล่วงละเมิดอะไร
โดน
อ๋อ
ที่เราอยู่ล่าสุด
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
หมายถึงว่าตอนตอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหม
เออใช่เอาอัปเดตอัปเดต
อัปเดตคดีเป็นไงบ้าง
เหมือนเขาจะแถลงการไปไปเรียบร้อยแล้วว่าเหมือนไปเออเขาเรียกว่าอะไรจับกุมเหรอคะ
อ่า
ไม่เชิงจับกุมแต่ก็คือเหมือน
อ๋อ ไปจับ
จับได้แล้วว่าว่าว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อืม
เหมือนได้ยินมาว่าเออเสียค่าปรับอะไรอย่างนั้นไปแล้วก็
อืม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 
แล้วก็ปล่อยตัวไป
ก็ต่อต่อไปเออ
แล้วก็ปล่อยตัวใช่ค่ะ
เออ
ให้ฟีนจะกังวลไหมอะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามัน
แล้ว เออว่าเขาจะแบบ
จะกลับมาอีก
จะกลับมาอีกมีอีกอะไรอย่างเงี้ยไหมฟิล์ม
เขาก็สามารถที่จะกลับมาอีกได้อะ
หมายถึงว่า
อืม
คือหนูไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้แต่ว่าหนูหนูหนูโฟกัสแค่ตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงควบคุมตัวเองได้ก็ก็ก็พอแล้วค่ะตรงนั้นมัน
อืม
out of control ของของของการการเป็นหนูเกินไปไปแล้วใช่แต่
อืม
อืม
ถามว่า
เวลาไปงานการ์ดการ์ดเยอะขึ้นไหมคะที่
ถามว่า ค่ะ
ต้องต้องมีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลเรา
เหมือน
ไหมฟิล์ม
อืม
เหมือนจะมีมีอยู่แล้วแล้วก็มีเพิ่มมาตรการขึ้นขึ้นอีกใช่ค่ะก็
อืม
มีมีเพิ่มมีเพิ่มจากที่เห็น
อุ๊ย
หลังจากนั้นฟรีนก็มีงานแล้วก็มีมีการ์ดเพิ่มมาอีก
อืมแล้วเราอุ่นใจไหมคะที่แบบเออ
ใช่
อืม
มีพี่ๆมาดูแลมากขึ้น
ดูแลมากขึ้น
จริงๆ หนูก็ปกตินะพยายามแบบว่าเล่นกับแฟนคลับหรือว่า contact อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่อันนั้นวันนั้นมันมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่ได้คิดว่ามันจะเกิด
อืม มัน
ใช่แล้วตอนนั้นมันก็
เออ เรา
หนูโฟกัสอะไรไม่ได้เลยนอกจากเฮ้ยเราต้องร้องเพลงใหม่
อืม อืม
ที่เราไม่เคยร้องมาก่อนแล้วก็ท่ามีท่าเต้นด้วยตอนนั้นก็คือต้องแบบ The show must go แล้วอะว่าแบบ
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงแต่ต้องขึ้นเวทีแล้วแล้วเอา
อืม
เราทำงานก่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ไม่ พอจบงานก็มามาคุยกับตัวเองว่าแบบ เราเรารู้สึกอะไรบ้างตอนนี้ก็ฮิวฮิวตัวเองค่ะอืม
อืม อืม
ตอนนี้มีตอนนี้ยังมีแบบ ความวิตก
ระแวงอะไร
panic หรืออะไร
กังวลหรือว่าแบบ
อย่างงี้เออ
ระแวงไปไหมเวลาไปเจอ
มันก็มีบ้างแม่แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็พยายามพยายามปกติให้ได้มากที่สุดเพราะว่าแฟนๆก็รอรอเจอเราเราก็รอเจอเขาเราก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยเราโฟกัสตรงนั้นดีกว่าใช่
เออ อืม เรามาเจอ อืม
ตอนนี้ฮิวใจตัวเองยังไงช่วงที่ผ่านมา
ถ้าช่วงที่ผ่านมาก็คงคุยกับตัวเองว่าแบบหมายถึงว่าเรายอมรับความรู้สึกตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนว่าเรารู้สึกอะไรเรา control อะไรได้บ้างเราเปลี่ยนแปลงอะไรในใน
อืม
mindset ของเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่มัน control ไม่ได้ฟินก็จะไม่ ไม่ control มันเลยใช่อืม
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักที่สุดไหมคะหมายถึงว่าเขาประชิดตัวแบบใกล้ที่สุด
อืม มันใกล้ใกล้ตัวมากเลยเนาะ
ก็ใช่เขาจับแล้วเขาก็แบบหนูจำได้เลยหน้าเขาอยู่ประมาณเนี้ยใช่แล้วก็แบบอย่างเงี้ยแล้วหนูก็
ใช่เออในคลิปมันเห็นเลยมันคิดมาก
เออ
โอ้
เออ
อืม
งงใช่แต่ว่า
อืม
มันสตันไปเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
สตัน
ใช่ใช่เน้องพี่พี่หายไปแวบหนึ่งเลยว่าแบบ
ใจ
ใช่
อืม
เหมือนแบบ ช็อกอะ
อืม
ใช่เกิดเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้อะไรเงี้ย shocking right now เลยค่ะ
ตอนนี้พอถ้าสมมติเราเห็นใครที่แบบ
อืม ผิดสังเกตเออแบบแปลกๆเราต้อง
ลักษณะที่ตรงมาหาเราอะไรเงี้ยมัน
save
ไม่ถึงขนาดนั้นแม่แต่แค่แบบเราเป็นกังวลว่าในอนาคตอ่ะเขาจะหมายถึงว่ามันไม่ควรเกิดเหตุการณ์นี้กับกับใครทั้งนั้นกับกับศิลปินหรือว่ากับใครทั้งนั้นคือถ้า
อืมอืม
พูดไปแล้วพูดไปแล้วมีการเพิ่มขึ้น
ยังโชคดีที่แบบไม่ได้เกิดอะไรที่บาดเจ็บหรือร้ายแรงอะไรขนาดนั้นถ้าสมมติว่ามีอาวุธหรือมีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยหนักเลยอ่ะ
ถามฟรี อืม
เออ
ใช่ใช่
เออ
เพราะเราไม่รู้ไงว่าเขาจะมาในรูป
เออ
ใช
แบบไหน
เอ่อ
ใช่ค่ะอืม
อย่างตัวเบคก็เป็นห่วงเหมือนกันเนาะณวันนั้นที่เกิดเรื่องขึ้นเออ
อืม ใช่
อุ๊ยตอนนั้นตอนนั้นเราก็คุยกันอะเลยว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
เออมันมันเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอะแล้วมัน uncontrol
เป็น เร็วมากเร็วมากจริงค่ะใช่
มากๆจริงๆอะอืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราสวมบทแล้วนะเดี๋ยวเราไปเรียนคิว
เราไปเรียนเออ
เออเออ
แต่เราก็ทำทำอย่างนั้นได้เลยเหรอคะ
จัดการเลย
<laughs> ไม่ได้เราเรา
<laughs> ป้องกันตัวไอ้ลูกนิดๆหน่อย
เราเราเราเออ เออ
พูดดี
ๆเออ
มันเป็นเหมือนสัญชาตญาณไง
สัญชาตญาณไงว่ามันเออ
อ๋อ
เราอ๋อเราเรา
มันต้องจัดการ
self self defense ไง self defense
เลย มันปึ๊บเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตีเซนเหรอ
วินเออ
สนับสนุน
เอาแม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่สนับสนุนความ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่เราสนับสนุนความรุนแรงไม่ได้นะคะแม่
รุนแรง safety protect เรา protect ตัว
safety ตัวเอง safety ตัวเอง
โอเค
เองลูก
ใช
อ่ะทำได
่
เออ
เขาเรียกป้องกันตัว
้
เออป้องกันตัว
โอเคได้ได้เลยค่ะ
เอาช่วงนี้เราไป
เออ
ก็สายแฟชั่นกันบ่อย
แฟชั่นนะคะ
เอเช่น
อ๋อ
เออไม่ได้ถามแบรนด์เออมูลค่าสูงเออ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่า
เดี๋ยวจะมีไป
เดี๋ยวจะมีอีก
จะมีไปอีกไหม
ก็ยัง
มัน
ให้บอก
มูลค่าสูงของ
มันพูดไม่ได้ละสิ
เบกกี้อยากรู้
แต่มีแน่นอนใช่
เออ
แบรนด์
ก็ก็
ไหม
แบรนด์ระดับโลกเออ
ให้เราติดตามกันน
เดี๋ยวเราติดตาม
อื
ะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครหวังอยู่ก็หวังได้
ม
หวัง
หวังอยู่ว่าจะได้เห็นพวกเราไป
ใช่ว่ามูลค่าใช่ไหมมูลค่าแบรนด์
หวัง
มีเรื่องค่ะ
หวัง
เอาไม่คุย
มีเรื่องค่ะ
ได้
เออ
หรือเปล่าไม่รู้
เออ
ไม่รู้
เรามีพี
โอ้ยคุณ
ไอ้
ก็
แม่
เออ
เจ็บ
ไม่เร็วๆนี้เนาะ
รู้สึกเหมันโดนหยิกหลัง
จะมีเร็วๆนี้หรือเปล่า
ปลายปี
เบกกี้ค่ะพี่ขออนุญาตถามเราได้มูลค่าสื่อสูง
สื่อสูงอืม
ครับ
แบรนด์เออ
ติด
อ๋อจริงๆต้องขอบคุณแ
ระดับโลก
อืม
ฟนๆเลยแหละ
อืม
ถ้าไม่มีเขาก็คือ <laughs> ไม่มีไม่มีสิ่งนี้หรอก เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ อะไรที่น่ารักมากๆเลยนะของแฟนๆ เวลาแบบไป
เก่ง
ไปงานใดๆหรือยิ่งไป fashion week ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ที่ซื้อตอนที่ไป
ทุกคนจะตั้งใจที่จะแบบโอเคเล่นเทรนด์เล่นแท็ก
อืม
ลงรูปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเรามานั่งดูจริงๆอ่ะ มันเยอะ
กดกันสนั่น
มากๆเลยนะในแบบโอเคหนึ่งวันที่ทุกคนลงอ่ะ
อืม
คือคือมันก็เป็นทีมเวิร์คของเราแหละ คือแบบทั้งเราทั้งทีม ทั้งแฟนๆ ทุกๆคนนะก็แบบ ไปแล้วอยากให้มันใช้ที่สุดเลยแหละ
คู่นั้นก็คู่แน่นเออ
อืม
อืมก็รู้สึกว่า
ที่ไป ไป
ทุกคนเก่งมากแล้วแบบ proud of us สุดๆเลยค่ะ
อืม
อ้าว
เออ
โอเคเนาะ
โอเคขอบคุณเฟรนเบียร์คัรับขอบคุณ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มาเช้าเช้าเนาะ
เออ
ค่
นักข่าวมา
เช้าเช้าอ่ะเนาะ
ะ
ฟีนแบบว่าตาโตๆสิทำตาโตๆสิเออตื่นละตื่นละ
เช้า